ราศีต่อไป ราศีกัน ไพ่ใบแรกที่จับได้ แม่นาคพระโขนง ใบที่สอง พระสังทอง ใบที่สาม ภพภูมิ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีกันสักนิดนึงก่อนนะครับ ครั้งนี้ไพ่แม่นาคเกิดขึ้นกับชาวราศีกันแล้ว ก่อนที่จะลงเสียงวันนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อคืนผมพูด กับทีมงานว่าเฮ้ยเรายังไม่ได้เจอไพ่แม่นาคพระโขนงเลย เดี๋ยวถ้าเราเจอไพ่แม่นาคพระโขนงอ่ะเดี๋ยวทีมเราจะไป กราบสักการะบูชาแม่นาคพระโขนงกัน คุณผู้ชมครับ คือพูดไปก็ ผมตกใจอ่ะหลังจากที่เปิดไพ่ขึ้นมาเป็นแม่นาคพระโขนงอะฮะฉะนั้นหลังจากที่คุณผู้ชมได้ฟังคลิปนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะได้พบกันนะครับ ผมจะไปกราบสักการะบูชาแม่นาคพระโขนงนะครับ คาดว่า น่าจะเป็นวันจันทร์หรือวันอังคารนะครับ ถ้า พบเจอกันก็ พบปะพูดคุยกันทักทายกันนะครับ ครั้งนี้นะครับไพ่แม่นาคพระโขนงเนี่ยความหมายก็คือว่าความรักนะครับ การทำงานนะครับ ชาวราศีกันทำงานครั้งนี้ทำกับคนรักจะส่งผลดี ทำธุรกิจลงทุนญาติพี่น้องก็จะส่งผลดีนะครับ ให้ทำการงานนะครับ หรือประกอบธุรกิจเนี่ยแนะนำว่าชาวราศีกันนะครับ ในเดือนมกราเนี่ยฮะ เวลาจะทำอะไรเนี่ยทำกับพี่น้องหรือทำกับคนรักของคุณจะดีที่สุด แล้วถ้าคุณทำกับคนรักของคุณอยู่แล้วก็จะส่งเสริมดวงให้ชาวราศีกันนะครับ ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ใบที่2ครับ พระสังทองหรือพ่อเงาะรูปงาม ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่วิเศษสุดอีกใบหนึ่งเลยของสำหรับนี้ คุณผู้ชมจำนิทานพื้นบ้านได้ไหมฮะ เรื่องพระสังทองตอน รจนาเสี่ยงทาย ว่าจะเลือกคู่อะไรเงี้ยฮะ แล้วก็เห็นพ่อเงาะรูปงามเนี่ยครับ แต่มองเข้าไปเห็นข้างในว่า เฮ้ยถ้าถอดเงาะออกมาแล้ว หรือว่าแปลงกายออกมาแล้วพ่อเงาะเนี่ยรูปงามนะ ความอัศจรรย์นะครับของพระสังทองหรือพ่อเงาะรูปงามเนี่ยฮะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบที่ผมชอบที่สุด ถ้าคุณผู้ชมเคยมาบ้านผมนะครับ บางท่านเคยมานะฮะจะเห็นว่าในห้องทำงานของผมเนี่ยจะมีพ่อเงาะอยู่ นะครับ ผมจะประดิษฐานแล้วก็กราบเคารพบูชา เพราะว่าพ่อเงาะเนี่ยความหมายของการบูชาเงาะเนี่ยก็คือ อยากได้อะไรก็ได้ นึกอะไรก็ได้ เหมือนที่ผมบอกว่านิทานพื้นบ้านนะครับ เวลา พ่อเงาะรูปงามเนี่ย จะเลือกคู่พระราชาก็จะบอกว่าเอ้าให้ไปหาปลามาไปหาเนื้อมาใครหาได้ฉันจะยกลูกสาวให้ จำได้ไหมฮะคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับจำได้แต่มันจะเก่าสักนิดนึงนั่นแหละฮะนี่แหละครับคือความอัศจรรย์ของไพ่พระสังทองครั้งนี้ครับชาวราศีกันย์นึกอะไรก็จะสมปรารถนาแล้วนะครับไพ่ใบที่3ครับเป็นไพ่ภพภูมินะครับ ครั้งนี้ครับครั้งนี้คุณผู้ชมครับชาวราศีกันย์ ภพภูมิที่อยู่บริเวณบ้านของทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางนะฮะลุกขเทวดานะครับและตี่จู้เอี๊ยะประจำบ้านนะฮะหรือพระภูมิเจ้าที่สัมภเวสีที่อยู่บริเวณนี้ครับบริเวณรอบบ้าน คุณผู้ชม ครั้งนี้ฮะเราลองดู อุทิศบุญ ให้แก่เหล่าชาวภพภูมิสักครั้งหนึ่ง ชาวราศีกันย์ฟังผมนะครับ การงานเรื่องความรักก็ส่งผลดีแล้วเพราะว่าท่านได้ไพ่ แม่นาคพระโขนงนะครับใบที่2พระสังทองหลังจากประกอบกิจการงานต่างๆหรือทำธุรกิจต่างๆนะครับ ความก้าวหน้าก็จะมีมากขึ้นนะครับยิ่งทำกับครอบครัวหรือทำกับคนรักยิ่งจะประสบผลสำเร็จ อันนี้มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือน check and balance นะฮะทุกอย่างมันจะเสมอกันนะครับการทำงานครั้งนี้ก็จะคุยง่ายขึ้นจะแตกต่างที่ สมมุติเราทำอยู่กับเพื่อนฝูงนะครับหรือประกอบธุรกิจกับหุ้นส่วนของเราเนี่ย อันนี้โอเคอยู่แล้วแต่ถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะแตกลายออกไปผมแนะนำว่าทำกับภรรยาหรือทำกับสามีหรือทำกับพ่อแม่ญาติพี่น้อง แต่ทีนี้ พระสังทองมาแล้วไพ่ภพภูมิก็ขึ้น อุทิศบุญสักนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับอุทิศบุญให้เหล่าชาวภพภูมินะครับสักนิดหนึ่ง อุทิศให้ท่านเจ้าที่เจ้าทางนะครับลุกขะเทวดานะครับและภูตผีที่อยู่บริเวณบ้านเหล่าเทพเทพารักษ์ทั้งหลาย นะครับให้เขาสักนิดหนึ่ง คำถามถามเข้ามาอีกว่า เฮ้ยเราจะ อุทิศบุญให้แก่ชาวภพภูมิยังไง ง่ายมากคุณผู้ชมไม่ต้องอะไรเลยเพียงแค่คุณผู้ชมนั่งสมาธิหรือสวดมนต์เจริญภาวนาชาวราศีกันส่วนใหญ่เป็นคนชอบสวดมนต์นะครับแต่จะนั่งสมาธิไม่ค่อยได้ หลายท่านเลยนะฮะอันนี้ผมลองทำสถิติดูหลังจากที่ หลายๆท่านพูดคุยกับผมเนี่ย ผมก็จะรู้เลยผมจะบอกว่า เฮ้ย นั่งสมาธิหน่อยเฮ้ยนั่งไม่ได้เลยเปลี่ยนเป็นสวดมนต์ได้ไหมไม่เป็นไรครับการสวดมนต์ก็เหมือนการนั่งสมาธิแต่ทีนี้เราสวดให้ถูกต้องสวดให้ตามกำลังวันอย่างเช่นนะครับคุณผู้ชมเกิดวันอาทิตย์ กำลังวันสัก6วันคุณผู้ชมเกิดวันจันทร์สวดสัก18วันคุณผู้ชมเกิดวันอังคารมีกำลังวันสวดสัก8วันวันพุธกลางวันนะครับสวด17นะครับสวดสัก17วันเลยนะครับให้ใช้อย่างนี้นะครับวันพุธกลางคืนนะครับสวดไปเลย12วันวันพฤหัสบดีสวดสัก19วันวันศุกร์มีกำลังวัน21วันนะครับก็สวด21วันไปเลย21จบไปเลย วันเสาร์มีกำลังวัน10จบก็สวดสัก10วัน แต่จะทำมากกว่านั้นก็ได้หรือคุณผู้ชมทำเป็นประจำอยู่แล้วแบบนั้นก็ได้อันนี้ก็จะส่งผลเพราะว่าอะไรฮะ เมื่อดาวโคจรแล้วราศีกันเกษตรทับตั้ง2ดวงโอ้โห เดือนนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องแบบเงินทองมากไม่ต้องไปกังวลใจเรื่องพระราหูพระราหูเข้ามาคู่กับดาวเกษตร โชคใหญ่ราบใหญ่เงินก้อนใหญ่ก็จะเข้าหาคุณผู้ชม สมมุติว่าคุณผู้ชมเกิดวันอาทิตย์สวดวันละ6จบ6วัน แต่สวดมากกว่านั้นก็ได้แต่บางทีเราเข้าใจนะเราทำงานเราก็แบบ เฮ้ยโอ้โหต้องสวดทุกวันต้องอะไรเลยอ่ะไม่เป็นไรครับไพ่รัตนะอยากให้คุณผู้ชมทำอะไรแบบง่ายๆแต่ขอการทำทุกครั้งขอให้เกิดจากหัวใจขอให้เกิดจากความตั้งใจ ไม่มีผิดไม่มีถูกแต่ขอให้ทำ จบเดียวก็ได้หรือนั่งสมาธิฟังเสียงอ่านพระไตรปิฎกสัก 2-3 นาทีก็ได้ เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญกันนะครับคุณผู้ชมครับไพ่ใบแรก จัดของไหว้สัมภเวสี ใบที่2ถวายสังฆทาน ใบที่3เติมน้ำมันตะเกียง คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมย้อนกลับขึ้นไปเมื่อกี้เราคุยกันว่าไพ่ภพภูมิคุณผู้ชมจำไพ่ภพภูมิได้ใช่ไหมฮะ อัศจรรย์ไหม ตั้งแต่แม่นาคแล้วเดี๋ยวผมคิดว่าวันเสาร์หน้าเนี่ยนะครับที่คุณผู้ชมทำที่คุณผู้ชมฟังนะฮะผมจะไปวัดมหาบุตรจะไปกราบแม่นาคพระโขนงนะครับไม่เสาร์ก็อาทิตย์นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ ถ้าพบปะพูดจากันทักทายกันได้นะครับ โอเคกลับมาถึงไพ่แห่งการทำบุญครับจัดของไหว้สัมภเวสีคุณผู้ชมครับครั้งนี้นะครับปีใหม่นี้เพื่อได้รับโอกาสที่ดีการงานที่ดีโชคลาภที่ดีอุทิศบุญให้เขาสักนิดหนึ่งเหมือนกันเลยฮะเห็นไหมฮะไพ่ภพภูมิขึ้นนะครับไพ่แห่งการกราบไหว้ไพ่แห่งการทำบุญ จัดของไหว้สัมภเวสีให้เขาหน่อย ให้เขาหน่อยจัดให้เขาหน่อย ครั้งนี้นะครับครั้งนี้นะครับชาวราศีกันนับว่าเป็นโอกาสที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ไข่ต้มสักลูกหนึ่ง ข้าวสักถ้วยน้ำเปล่าสักใบ ตั้งไว้หน้าบ้านให้สัมภเวสี สักนิดหนึ่งปีใหม่แล้วบอกเขาดูแลบ้านดูแลช่องให้หน่อยเอาโชคเอาลาภให้หน่อยนะปีใหม่แล้วแล้วเดี๋ยวจะอุทิศบุญให้เป็นประจำนะครั้งนี้เอาข้าวมาให้แล้วนะอย่าลืมโชคอย่าลืมลาภ ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับขอให้ชาวราศีกันทำแบบนี้ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับไม่ต้องไปคิดมากว่าเฮ้ยผีจะตามเราหรือเปล่าผีจะตามเราหรือเปล่า <laughs> มันไม่มีหรอกคุณผู้ชมลองนึกออกไหมสมัยก่อนเนี่ยเหมือนผม เอาผมเป็นที่ตั้งดีกว่า สมัยก่อนเนี่ยเวลาคุณแม่ผมเนี่ยไหว้พระที่บ้านปีใหม่หรือว่าทำบุญเลี้ยงพระนะฮะ คุณแม่ผมก็จะ เลี้ยงพระเสร็จไหว้เจ้าที่เสร็จ แล้วคุณแม่ผมก็จะบอกว่าเฮ้ยเอา ไข่เอาข้าวไปให้สัมภเวสีกินหน่อย ทำแบบนี้ทุกปี ให้เขาทานให้เขากินทุกปีผมก็ไม่เห็นจะมีผีมาตามผมเลยฮะคุณผู้ชมอย่าไปฟัง อะไรเดียอย่าแบบ คือ ผมอายุขนาดนี้แล้วอะฮะผมก็ทำแบบนี้มาทุกปีแล้วก็ทุกเดือนผมก็จะให้ข้าวสัมภเวสีตลอดอยู่แล้วเพราะเราเป็นคนชอบทำบุญทำทานอยู่แล้วก็ลองดูครับถ้าใครสะดวกอยากได้โชคได้ลาภครั้งนี้ผมบอกแล้วว่า เขาอาจจะเอาโชคมาให้คุณผู้ชมก็ได้นะครับชาวราศีกันใบที่2ถวายสังฆทาน อานิสงส์จากการถวายสังฆทานนะครับคุณผู้ชมครับผมอยากเรียนชาวราศีกันแบบนี้เลย ครั้งนี้ครับ คุณผู้ชมอย่าไปมองว่า สังฆทานบนสังฆทานบนอาจารย์ไม่มีสตางค์เลยฉันจัดเตรียมถวายสังฆทานไม่ได้แน่นอนคุณผู้ชมฟังผม ไม่ต้องสนใจว่าเราจะเตรียมของหรือไม่เตรียมของ บางทีบางวัดเนี่ยเขาจะมีสังฆทานเนี่ยให้เราเรียบร้อยแล้วเพียงแต่เราหยอดสตางค์ไปเติมบุญลงไปในตู้สังฆทาน5 บาท 10 บาท ทำไม่ต้องมากทำตามกำลังและสิ่งสำคัญที่สุดของไพ่รัตนะคือขอให้ชาวราศีกันทำด้วยความเต็มใจ ปีใหม่แล้วคุณผู้ชมดูเมื่อเดือน ธันวาที่ผ่านมาเจ็บปวดรวดร้าวมามากแล้วชาวราศีกันครั้งนี้ราศีกันลุกแล้วนะครับ ครั้งนี้ราศีกันเดินทางมุ่งหน้าแล้วนะครับ ชัยชนะอยู่ข้างหน้าครับ ชัยชนะอยู่ข้างหน้ามีแต่ตัวเราเองเท่านั้นที่เรารู้ลิมิตและรู้กำลังของเรา ทำให้เต็มที่กิจการงานต่างๆหน้าที่การงานที่รับผิดชอบต่างๆทหารตำรวจข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทหรือเจ้าของธุรกิจพ่อค้าแม่ค้า ปีใหม่นี้ทำตามหัวใจของท่านทำด้วยความเต็มใจทำด้วยความเต็มที่ แล้วปีหน้าทั้งปีหรือเดือนมกรานี้ สิ่งดีๆก็จะส่งเสริมชาวราศีกันนะครับไพ่ใบที่3ผมบอกเลยเติมน้ำมันตะเกียงคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสนะครับอยู่กรุงเทพ นะครับหรือปริมณฑลนะครับมีโอกาสเดินทางนะครับไปไหว้พระที่วัดมหาบุตร ผมแนะนำนะฮะเดินทางไม่เกิน2ชั่วโมงคุณผู้ชมขับรถ ไปทำสังฆทานและไปไหว้แม่นาคพระโขนงขอความเป็นมงคลครั้งนี้ขอให้ข้าพเจ้ามีกิจการที่รุ่งเรืองมีการงานที่ดีมีหน้าที่มีตำแหน่งนะครับขอให้มีงานน้อยๆแต่ขอให้มีเงินเยอะๆขอแบบนี้ก็ได้นึกออกไหมฮะ เติมน้ำมันตะเกียงครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมครับไปเติมที่วัดมหาบุตร ไปเติมที่วัดมหาบุตรนะครับถ้าคุณผู้ชมอยู่กรุงเทพหรือปริมณฑลอยู่จังหวัดนนท์นะครับอยู่พระประแดงเดินทางไม่เกิน2ชั่วโมงมุ่งหน้าครับชาวราศีกันเดินทางไปกราบสักการะ แม่นาคพระโขนงสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับทำตามนี้นะครับ จัดของไหว้สัมภเวสีถวายสังฆทานเติมน้ำมันตะเกียง แต่ถ้าใครไม่สะดวกนะครับอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่กรุงเทพหรืออยู่ต่างประเทศสำหรับท่านที่อยู่ต่างจังหวัดก่อนปีนี้เป็นปีใหม่แล้วฟังผมสักนิดหนึ่งชาวราศีกัน อยู่ฉะเชิงเทรา8 ริ้วไหว้หลวงพ่อโสธรอยู่พิษณุโลก ไหว้พระพุทธชินราชอยู่ราชบุรีแม่กองอัมพวาไหว้หลวงพ่อวัดบ้านแหลมปีนี้เดือนมกรานี้ไหว้พระใหญ่ๆเสริมมงคลจะได้มีโชคใหญ่ๆมีงานใหญ่ๆมีงานมั่นคงเข้ามาหาชาวราศีกัน ทำสังฆทานที่วัดใหญ่ๆที่นั่นเลยใกล้ๆนั่นเลยทำเลยครั้งนี้นะครับผมบอกชาวราศีกัน เสียเวลาเดินทางสักนิดหนึ่งวันไหนก็ได้ตั้งแต่วันที่1นะครับวันที่1ถึงวันที่25ก็ได้หรือ31ก็ได้สักการะบูชาพระใหญ่ๆสักครั้งอยู่กรุงเทพมีโอกาสมุ่งหน้าสู่วัดมหาบุตร อยู่ต่างประเทศครับอยู่ต่างประเทศฟังผม หลายท่าน inbox มาหลายท่านเขียนในใต้คอมเมนต์ว่าอาจารย์อยู่กรุงเทพอยู่ต่างประเทศทำยังไงอยู่เมืองนอกทำยังไงไหว้ไม่ได้เลย เปิดฟังเสียงอ่านพระไตรปิฎกครับคุณผู้ชม เปิดฟังเสียงอ่านพระไตรปิฎกแล้วนั่งสมาธิสวดมนต์ตามกำลังวัน นะครับแล้วสวดสัก6วันอย่างเช่นวันอาทิตย์ สวดมนต์ตามกำลังวัน6วันแล้วก็ให้ทำแบบเนี้ย6จบ6วัน เอาใหม่นะครับสมมุติว่าวันอาทิตย์เนี่ยกำลังวันเนี่ยสวดเนี่ย6จบแต่ให้สวดแบบเนี้ยสัก6วันหรือทำมากกว่านั้นก็ได้นั่งสมาธิแล้วแผ่บารมีไปแผ่บุญตรงนี้ไปข้าพเจ้าขออุทิศบุญจากการนั่งสมาธิและฟังเสียงพระไตรปิฎกครั้งนี้ให้แก่บิดามารดาครูบาอาจารย์เทวดาประจำตัวและเจ้ากรรมนายเวรเมื่อท่านทั้งหลายได้รับผลบุญนี้แล้วโปรดจงช่วยดลบันดาลให้นับแต่นี้ชีวิตของข้าพเจ้าพบเจอแต่สิ่งดีๆ ชาวราศีกันที่อยู่ต่างประเทศทำแค่นี้พอ ได้อานิสงส์เท่ากัน แต่ถ้าใครอยู่กรุงเทพย้ำอีกครั้งมีโอกาสนะครับบางท่านไม่เคยไปไหว้แม่นาคเลย ครั้งนี้ถึงเวลาแล้วลองไปสักการะบูชาวัดมหาบุตรแม่นาคพระโขนงที่วัดมหาบุตรสักครั้งนะครับคุณผู้ชม ถวายสังฆทานไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา หยอดตู้แล้วถวายที่นั่นก็ได้ ไม่ต้องซีเรียสแต่ขอให้คุณผู้ชมทำด้วยความเต็มใจ เสร็จแล้วให้เติมน้ำมันตะเกียงส่งเสริมความเป็นมงคลส่งเสริมแสงสว่างแห่งปัญญาให้แก่ชาวราศีกัน ทำเพียงเท่านี้ครับชาวราศีกันครับทำเพียงเท่านี้แล้วเดือนนี้เดือนมกรานี้ทั้งเดือนชาวราศีกันจะโชคดีในปีใหม่อย่างแน่นอน ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับ ผมขอฝากชาวราศีกันสักนิดหนึ่งผมอยากให้ชาวราศีกันพิมพ์คำว่าราศีกัน ให้ผมสักนิดหนึ่งนะครับในขณะที่ผมทำบุญนั่งสมาธิและสวดมนต์ผมจะอุทิศบุญนี้ให้แก่เทวดาประจำตัวชาวราศีกันทุกท่านครับปีใหม่แล้วขออวยพรให้ชาวราศีกันนะครับรุ่งเรืองร่ำรวยและมีสุขภาพที่แข็งแรงครับ